บ่นอยากกินแกงส้มมาหลายวันครับแม่บ้านก็บอกว่าจัดไปอยากกินเหมือนกันวันนี้เดี๋ยวเขาจะทำเป็นแกงส้มกวางตุ้งฮ่องเต้ใส่ปลากระป๋องแบบเน้นๆน้ำแกงเข้มข้นสดน้ำและร้อนคล่องคลอดีจังนะครับผมวันนี้จะทำแกงส้มแบบง่ายๆครับโขลกน้ำแกงด้วยปลากระป๋องเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำแกงส้มทานกันครับผักที่เราจะใช้ในการแกงส้มในวันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ครับเมื่อเช้าไปเดินตลาดมาครับผมเห็นต้นสวยๆก็จะนำมาแกงในวันนี้นะครับแล้วก็จะโขลกน้ำแกงด้วยปลากระป๋องเลยครับผมสะดวกดีนะครับอันนี้เป็นพริกแกงส้มน้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆครับเดี๋ยวเราไปทำแกงส้มพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็นำเนื้อปลากระป๋องมาโขลกนะครับเอาเฉพาะเนื้อมาโขลกนะครับส่วนน้ำไม่ต้องทิ้งนะครับ สำหรับปลากระป๋องที่เราใช้โขลกน้ำแกงในวันนี้เราใช้สองกระป๋องนะครับน้ำแกงจะได้ออกมาเข้มข้นครับ เสร็จแล้วก็นำพริกแกงส้มใส่ลงไปโขลกรวมกันครับ พริกแกงส้มที่เราใช้ในวันนี้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับถ้าใครชอบแบบน้ำแกงเข้มข้นหน่อยก็เพิ่มเป็นสองร้อยกรัมหรือว่าสองขีดได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือแกงส้มกันเลยครับน้ำเปล่าเราใส่ประมาณหนึ่งลิตรครึ่งถึงสองลิตรนะครับสำหรับคนชอบน้ำน้อยก็ใส่ลิตรครึ่งใครชอบน้ำมากก็ใส่สองลิตรครับน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปครับเครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อสักครู่นั่นแหละครับก็จะมีปลากระป๋องกับพริกแกงส้มนะครับ การที่เราใช้ปลากระป๋องโขลกน้ำแกงข้อดีก็คือเราไม่ต้องนำก้างปลาออกนะครับผมโขลกง่ายครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื้อปลากระป๋องเวลานำมาแกงจะไม่คาวนะครับผมดีกว่าปลาสดทั่วไปนะครับสำหรับคนที่ชอบแกงส้มแบบสะดวกนะครับก็ใช้ปลากระป๋องจะสะดวกแล้วก็อร่อยไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำแกงจะออกมาสีเข้มข้นน่าทานมากๆเลยนะครับสีจะสดสวยเลยนะครับ คราวนี้ก็มาปรุงรสชาติกันครับ เริ่มด้วยน้ำมะขามเปียกครับ ชอบเปรี้ยวมากหรือว่าเปรี้ยวน้อยก็ปรุงตามใจเราได้เลยนะครับ ผมจะไม่บอกว่าใส่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแต่ละท่านชอบทานรสชาติไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอใส่อีกสักหน่อยนะครับ ผมว่ายังไม่เปรี้ยวครับ ต่อไปก็เติมน้ำปลาครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับ ดูปริมาณของน้ำแกงของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่สักสองกระบวยก่อนนะครับ เดี๋ยวชิมแล้วถ้าไม่เค็มเดี๋ยวเติมทีหลังได้นะครับ แกงส้มจะให้กลมกล่อมก็ต้องเติมน้ำตาลทรายขาวลงไปนะครับ หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ ใส่ลงไปให้รสชาติของน้ำแกงกลมกล่อมนะครับ ผมใครชอบหวานมากหวานน้อยเติมเอาเลยครับ เดี๋ยวขอใส่ผงชูรสนิดนึงครับ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เครื่องปรุงครบแล้วก็ลองชิมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่ารสชาติเข้มข้นหรือยังครับ ปรุงรสชาติได้ที่แล้วเคี่ยวจนน้ำแกงให้เข้มข้นเลยนะครับเคี่ยวให้น้ำแกงแตกมันเป็นฝาสีแดงสวยแล้วก็ใส่ผักลงไปได้เลยครับ ผักที่เราใช้ในวันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ใส่ผักลงไปให้เต็มหม้อเลยครับ เดี๋ยวสักครู่ผักก็จะยุบตัวลงครับ อย่างที่บอกข้างต้นนะครับ ใครชอบน้ำมากก็ใส่มากหน่อย ใครชอบน้ำน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ผมชอบน้ำเยอะหน่อย เอาไว้ขยำข้าวด้วยนะครับ ก็เลยใส่มากหน่อยครับ ใส่ผักลงไปสักพักหนึ่งครับ ก็ใส่ปลากระป๋องลงไปอีกสองกระป๋องครับ ใช้ทั้งน้ำแล้วก็เนื้อปลากระป๋องด้วยเลยนะครับ จะทำให้น้ำแกงส้มของเรานั้นเข้มข้นมากยิ่งขึ้น น่าทานขึ้นไปอีกครับผม แล้วก็จะให้เนื้อสัมผัสของปลากระป๋องครับ ทานคู่กับผักของเรานะครับผม เราใส่เนื้อปลากระป๋องไปแทนเนื้อปลานะครับ หรือว่าเนื้อกุ้งนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็เป็นแกงส้มกวางตุ้งฮ่องเต้ใส่ปลากระป๋องนะครับผม น่าทานมากๆเลยนะครับสำหรับแกงส้มหม้อนี้ของเรานะครับ เอาละครับ ตักใส่ชามพร้อมทานแล้วครับ แกงส้มร้อนๆเลยครับ แกงส้มกวางตุ้งฮ่องเต้ใส่ปลากระป๋องครับ พิเศษใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปด้วยครับ ทำให้น้ำแกงเข้มข้นน่าทานขึ้นไปอีกนะครับ ใครชอบสูตรนี้ก็ลองไปทำทานดูได้ครับผมไม่ยุ่งยากครับสำหรับแกงส้มสูตรนี้ครับผมมีแค่ปลากระป๋องแล้วก็ผักต่างๆครับจะใช้ผักอื่นก็ได้นะครับผมแกงออกมาน้ำก็จะเข้มข้นน่าทานแบบนี้เลยนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับผม สวัสดีมีความสุขครับ